สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้แอดมินช่อง Thai Global News ได้นำโพสต์อัปเดตที่หมออ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ได้โพสต์อัปเดตใน Facebook ส่วนตัว พร้อมทั้งรูปขาวดำที่ท่านถ่ายไว้ โดยใส่เสื้อที่มีรูปภาพของท่านเองตอนเด็กๆมาแชร์ หมออ่องน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ผมเพิ่งได้มีเวลาจัดทำวิดีโอการแพทย์ใหม่ๆวันนี้ครับ วิดีโอตอนใหม่นี้จะมาอีก 2-3 วันข้างหน้านี้ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดี
I had some time to edit my new medical videos today ครับ New medical videos will be coming in a few days ครับ Stay safe and best wishes.